Seven year seven year okay fuck you my G wanna be no way แล้วมันโฆษณากับกูซัดมึงเซพวกกู smoke ทุกวันไอสัตว์พวกกู smoke ทุก everyday อะถ้าพูดถึงเจ็ด year กูฟอร์มดีไม่มีตกอะกูซัดพวกมึงจนตายละกูซัดพวกมึงเป็นศพแล้วกูเบื่อพวกควายอะไอสัตว์มันยังตลกแล้วกูเบื่อพวกนายอะนายมันยังกะโหลกอะกู coming coming ที่ เค ที อะสาวเข้ามาใส่เข้ามาใส่นิเมียแต่เงินพวกกูโคตรเยอะอะกูเลยมาแจกฟรีอะพวกมึงนั้นอยากจะเทียบแต่ก็เทียบไม่ได้สักทีอะบอลหวังกูนำทัพยิ่งกว่าจอห์นคาร์เทอร์และสูกูสีแดงข้างหลังสลักว่าแก๊งเตอร์เรื่องการต่อยของกูก็โหดใครก็รู้ว่ากูเวอร์คิดว่ามึงมันยังคงต่ำมาให้มึงกลับไปฝึกเด้อเจอกับสอยขอให้มึงนั้นกล้าหน่อยอะไอ้สาวมึงเจอกับกูขอแล้วมึงอย่าซ่าบ่อยไอ้เก่งแต่เดียบหลังให้มาเก่งต่อหน้าหน่อยพวกมึงไม่มี ไอ คิว ในสมองเลยโง่บ่อยซุปเปอร์คาร์พวกกูโคตรแรงอะแรงแบบติดโบอะก็กูระดับ hard แต่ว่าพวกมึงระดับ low ไม่ใช่แบบมึงไอ้สัตว์ที่ทำได้เพียงแค่มโนอะเพราะแกมึงไปแถมไม่ต้องมา fake ไม่ต้องมาโชว์อะ Seven year seven year okay fuck you my G wanna be no way มันกูโคตรจะหนักอะกูซัดมึงเซพวกกู smoke ทุกวันในสัตว์พวกกู smoke ทุก everyday อะถ้าพูดถึงรีบอลเขาตัวขี้ของแก๊งอะฝีมือภัยพิบัติเขาเรียกกูว่า top rank เทียบกับมึงไอสัตว์ที่ยังทำตัวกองแก๊งอย่าหวังเลยว่ามึงจะได้อะพวกแบงค์แบงค์อะ Seven year seven year okay fuck you my G wanna be no way มันกูโคตรจะหนักกับกูซัดมึงเซกู smoke ทุกวันไอสัตว์พวกกู smoke ทุก everyday อะไม่ต้องอวดเรื่องรวยเอาจริงๆกูรวยมากอะเมียมึงสกปรกไอตลกตลาดล่างเห็นบ่นว่ารวยจังเอาจริงๆก็สร้างภาพหน้ามึงก็โคตรจะเหี้ยมึงนอนซับบ้างนะ
ชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนเดิม สุดท้ายพระเอกก็อยู่ข้างล่างว่ะ วิ่งเข้าไปลุยต่อนะไปคนเดียวแล้วที่เหลือก็เข้าไปต่อเลยโอเคปะ เอาเว้ยลุยพวกเรา มา เอาเว้ย
Seven year seven year okay fuck you my G wanna be no way มันกูโคตรหนักแกกูซัดมึงเซกู smoke ทุกวันไอสัตว์พวกกู smoke ทุก everyday อะถ้าพูดถึงเจ็ด year กูฟอร์มดีไม่มีตกอะกูซัดพวกมึงจนตายอะกูซัดพวกมึงเป็นศพอะกูเบื่อพวกควายอะไอสัตว์มันยังตลกแล้วเราเบื่อพวกนายอะนายมันยังกะโหลกและบอสหวังกูนำทัพยิ่งกว่าจอห์นคาร์เทอร์และสูสีแดงข้างหลังสลักว่าแก๊งเตอร์เรื่องการต่อยกูก็โหดใครก็รู้ว่ากูเวอร์ skill พวกมึงมันยังโคตรต่ำให้มันกลับไปฝึกเด้อแก๊งมึงไม่เท่าไหร่เอาแต่ดิดดิดแคมมาเมียมึงยังกระจอกอะไรชีสซีสแร็กแล้วมึงเจอกูมึงอย่าคิดได้แค่เพราะมึงก็รู้นะไอสัตว์ว่าเจ็ด year จะเป็นแชมป์
จะบุฟเฟ่ยก จับจองศพจับจองศพ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเพื่อนนะให้หมอชุบนะเพื่อนเอนี่
Seven year seven year okay fuck you my G wanna be no way แล้วมันโฆษณากับกูซัดมึงเซพวกกู smoke ทุกวันไอสัตว์พวกกู smoke ทุก everyday อะถ้าพูดถึงเจ็ด year กูฟอร์มดีไม่มีตกอะกูซัดพวกมึงจนตายละกูซัดพวกมึงเป็นศพแล้วกูเบื่อพวกควายอะไอสัตว์มันยังตลกแล้วกูเบื่อพวกนายอะนายมันยังกะโหลกอะกู มิ่งคอมมิ่งจีเคทีสาวเข้ามาใส่เข้ามาใส่นิกเมียแต่เงินพวกกูโคตรเยอะกูเลยมาแจกฟรีอะพวกมึงนั้นอยากจะเทียบแต่ก็เทียบไม่ได้สักทีบอลหวังกูอยากยิ่งกว่าจอห์นคาร์เตอร์และสูกูสีแดงข้างหลังสลักว่าแก๊งเตอร์เรื่องการต่อยกูก็โหดใครก็รู้ว่ากูเวอร์คิดว่ามึงมันยังคงต่ำมาให้มึงกลับไปฝึกเด้อถ้าเจอกับสอยขอให้มึงนั้นกล้าหน่อยอะไอ้สาวมึงเจอกับกูขอแล้วมึงอย่าซ่าบ่อยอย่าเก่งแต่เดียบหลังให้มาเก่งต่อหน้าหน่อยก็พวกมึงไม่มี ไอ คิว ในสมองเลยโง่บ่อยซุปเปอร์คาร์พวกกูโคตรแรงอะแรงแบบติดโบอะก็กูระดับ hard แต่ว่าพวกมึงระดับ low ไม่ใช่แบบมือสัตว์ที่ทำได้เพียงแค่มโนอะเพราะแกมึงไปแถมไม่ต้องมา fake ไม่ต้องมาโชว์อะ Seven year seven year okay fuck you my G wanna be no way มันกูโคตรจะหนักอะกูซัดมึงเซพวกกู smoke ทุกวันในสัตว์พวกกู smoke ทุก everyday อะถ้าพูดถึงรีบอลเขาตัวขี้ของแก๊งอะฝีมือภัยพิบัติเขาเรียกกูว่า top rank เทียบกับมึงไอสัตว์ที่ยังทำตัวกองแก๊งอย่าหวังเลยว่ามึงจะได้อะพวกแบงค์แบงค์อะ Seven year seven year okay fuck you my G wanna be no way มันกูโคตรจะหนักกับกูซัดมึงเซกู smoke ทุกวันไอสัตว์พวกกู smoke ทุก everyday ไม่ต้องอวดเรื่องรวยเอาจริงกูรวยมากอะเมียมึงสกปรกไอตลกตลาดล่างเห็นบ่นว่ารวยจังเอาจริงก็สร้างภาพหน้ามึงก็โคตรจะเหี้ยมึงนอนซับบ้างนะ
ชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนเดิม
มีของเปล่าไอ้คนยืนอ่ะ
สุดท้ายพระเอกก็อยู่ข้างล่างว่ะ วิ่งเข้าไปลุยต่อนะไปคนเดียวแล้วที่เหลือก็เข้าไปต่อเลยโอเคปะ
คนยืน
เอาเว้ยลุยพวกเรา มาเอาเว้ย ลงอยู่ในที่อ่ะ
Seven year seven year okay fuck you my G wanna be no way มันกูโฆษณาแกกูซัดมึงเซกู smoke ทุกวันไอสัตว์พวกกู smoke ทุก everyday อะถ้าพูดถึงเจ็ด year กูฟอร์มดีไม่มีตกอะกูซัดพวกมึงจนตายอะกูซัดพวกมึงเป็นศพอะกูเบื่อพวกควายอะไอสัตว์มึงยังตลกแล้วเราเบื่อพวกนายอะนายมึงยังกะโหลกบอสหวังกูนำทัพยิ่งกว่าจอห์นคาร์เตอร์และสูสีแดงข้างหลังสลักว่าแก๊งเตอร์เรื่องกระต่ายกูก็โหดใครก็รู้ว่ากูเวอร์ skill พวกมึงมันยังเขาต่ำให้มันกลับไปฝึกเด้อแก๊งมึงไม่เท่าไหร่เอาแต่ดิดดิดแคมมาเมียมึงยังกระจอกเอาเราชีสซิสแร็กแล้วมึงเจอกูมึงอย่าคิดได้แค่เพราะมึงก็รู้นะไอสัตว์ว่าเจ็ดเยียจะเป็นแชมป์
สัตว์หมดตัวไอ้เหี้ย
Seven year seven year okay fuck you my G wanna be no way แล้วมันโฆษณากับกูซัดมึงเซพวกกู smoke ทุกวันไอสัตว์พวกกู smoke ทุก everyday อะถ้าพูดถึงเจ็ด year กูฟอร์มดีไม่มีตกอะกูซัดพวกมึงจนตายแล้วกูซัดพวกมึงเป็นศพอะกูเบื่อพวกควายอะไอสัตว์มันยังตลกแล้วกูเบื่อพวกนายอะนายมันยังกะโหลกอะกู coming coming จี เค ที อะสาวเข้ามาใส่เข้ามาใส่นิกเมียแต่เงินพวกกูโคตรเยอะอะกูเลยมาแจกฟรีอะพวกมึงนั้นอยากจะเทียบแต่ก็เทียบไม่ได้สักทีบอลหวังกูอยากยิ่งกว่าจอห์นคาร์เตอร์และสูกูสีแดงข้างหลังสลักว่าแก๊งเตอร์เรื่องการต่อยกูก็โหดใคร